คนเท
น้องเข็ม
เทตรงไหน
ที่ตรงนี้มันพื้นโบะ
พื้นโปะ
ให้ ให้
พื้นเปอะเปอะเลยเหรอ
ฉี ให้ฉีหยาดมันพื้นพื้นทะยักออกมา
อุ้ยพื้นทะลักออกมาเลย
เอาให้ไม่จ๋าไม่อยากเช็ดสีบนพื้นให้
ให้แม่จ๋าเช็ดให้ด้วย
ไม่อยากเช็ดสี
สะอาดยัง
บนพื้นพื้นน้องขิม
เหรอสะอาดยังลูก
สะอาดแล้วไม่อยากเช็ดให้สะอาด
เหรอ แม่จ๋าเช็ดให้สะอาดเลย แล้วใครทำหกอ่ะ
ตัวแดงแล้ว
ตัวเย็นแล้ว
น้ำน้ำอะไรเนี่ยของน้องเก็บน้ำอะไรเนี่ยของตัวเอง
น้ำอะไรเนี่ยหกใส่ตัวเอง
น้ำสีชมพูทำทำให้เสียง แดงหนู ทำให้เสียงแดงให้หนู
คุณจะแปลว่าไงวะเนี่ย
น้ำน้ำหกหกตัวเอง
น้ำหกใส่ตัวเองน้ำสีชมพูของหนูหกใส่ตัวเองนะลูก
ทำให้ แม่จ๋าทำน้ำสีชมพูกล่องใหม่ใหม่ใหม่ขวดให้
แม่จ๋าเทน้ำสีชมพูขวดใหม่ให้
อันนี้อันนี้นี่กล่องใหม่แต่แต่
อันนี้กินไม่ได้
ให้ ให้ทำให้แม่จ๋าทำขวดเก่าใหม่ให้
ใช่เดี๋ยวแม่จ๋าจะกรอกใหม่ให้นะ
เก่าใหม่ใหม่แม่จ๋าทำเก่าใหม่ให้
ใช่อันนี้เดี๋ยวน้ำสีชมพูนี่เหรออุ้ยใกล้หมดแล้วกินเก่งจังเลย
ใช่ ใกล้กินใจกินหมดหมดอีกสักอันนึงแล้ว
กินชักอันนึงแล้วเหรอ
อีกจักกินกิน กินหมดจักอันนึงแล้ว
เหรอ
ยังไม่หมดจักอันนึงแล้ว
กินหมดสักอันนึงแล้วโอ
ยัง้ไม่หมดจักอันนึง
เก่งจังเลย ยังไม่หมดสักอันเลย
ยังไม่ ยังอยู่จักอันนึง
โอ้ยังเหลือเยอะอยู่สักอันนึงเลยนะเนี่ย โอ้ย
ยังไม่ไม่หกหกเลย
ยังไม่หกเลย
ยังไม่หกหกหมดเลย
เหรอ
ไม่หกหมดหมดบนพื้นเลย
ยังไม่หกบนพื้นหมดเลย โอ้ย
อะไรเนี่ยพื้น
พื้นสะอาดแล้วเทถูถูสะอาดแล้ว
ที่แบบนี้น้องจิ๋มถูสะอาด
เด้อเก่งจังเลย
น้อง น้องจิ๋มถูสะอาดแล้ว
เดี๋ยวพูดไปพูดมาป้าก็สับสนเนี่ยจะพูดกลับคำมันหนูด้วย
น้องจิ๋ม จิ๋ม ชิม ไม้ถูถูสะอาดเยี่ยม
เลอ
น้องจิ๋มเอาไม้ถูสะอาดเหยียบตรงนี้ปูสะอาด
เออเก่งจังเลย
น้องเอา เอาเอาไม้ฝาดเหยียบเหยียบพื้นสะอาดน้องจิ๋ม น้องจิ๋มไฟ ไปหม้อหม้อ
เลอ มอมออร่อยไหม
อร่อย
เอาอีกไหม
ป้าทำให้
เดี๋ยวป้าทำให้เอาอีกไหม
เอาอีก
เลอ คุณคุณครูไทยดูไหม
อืม
ฮะ
อืมอื
คุณครูไทยดูเปล่า
ม
กลัวไหม
กลัว
กลัวมากไหม
กลัวมาก
เลอ โอ้กินเก่งจังเลยเนี่ยว้าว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 ยกแก้วด้วย อุ้ย อุ้ย เก่งมากเลย
อืม อร่อยจัง
อร่อยจัง เก่งมากๆเลยอ่ะ ยกแก้วอีกแล้ว น้ำอะไรอ่ะ
น้ำน้ำสีชมพู
น้ำสีชมพู โอ้น่าอร่อยมากเลยนะ ดูดิดูสิ โอ้ย เก่งจังเลยครับผม อืม
หมดแล้ว
หมดแล้วมาฝากติดตามด้วย ฝากติดตามด้วย
ติดตามนะคะ
มันทางนี้ดิผมไปทางนี้ดิหันหน้าทางนี้หาป้าเนี่ยพูดเอาพูดฝากติดตามด้วย
ติดตามด้วยนะคะ
เออ